คนใหม่ทุกคนนะ ไปดีกว่า
โอ้พี่เพื่อนยอมรับด้วย
โอ้ย
เพื่อนเรนยอมรับยอมรับ
มีทุกคนมีทุกมันมีคนมาทำอะไรเนี่ย โอเคโชว์สเต็ปเทพ บับบี้ โอ้เพลงเพลงเอาเพลงดับอ้าวอ้าวเฮ้ยทำไมเราไม่ขึ้นทางนี้นาย นี่นายเห็นพรมนี่ปะ
เอ๊ะ
เราอยู่บนพรมแล้วก็ขึ้นไปวันนี้ไง มันขึ้นได้จริงไหม
มันไม่มามันไม่มา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย
ไล่มันอยู่ฉันไล่มันอยู่
มันมันคือตัวแบบไหนอะลูกชิ้นทอดเหรอ
ได้มันลูกชิ้นทอด
เฮ้ยลูกชิ้นทอดแล้วก็หัวนั่นก็เป็นลูกชิ้น ระเบิด ลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกชิ้นทอด นี่ อุ้ยน่ากลัวอย่างนั้นอ่ะ มันต้อง ลูกชิ้นทอดเดี๋ยวมันคือก็แค่ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นทอด ฉันจะล้างแค้นแก
ไอ้ลูกชิ้น ไอ้ลูกชิ้นทอดเฮ้ยลูกชิ้นทอด เฮ้ยไล่หน่อย อ้าวเฮ้ยมาตบฉันทำไมฉันเป็นคนฉันเป็นคนดังนะ ฮึบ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  ลูกชิ้นทอด
มาเป็นลูกชิ้นทอด
เฮ้ยมันมันร่วมกลุ่ม มาร่วมมาร่วมมือกันไหมเพื่อล้างเพื่อจัดการด้วยลูกชิ้นทอดนั่น เสียงอะไรขู่ขู่ขากขาก
ลูกชิ้นทอดใหม่
เฮ้ยอะไรอ่ะลูกชิ้นสีแดง ไส้กรอกแดงเหรอ หรือว่าเป็นลูกชิ้นไอ้แดงๆอันนั้น น่ากิน โอ้หน่ากลัวเอ็มเกนะเอ็มเกนี่คืออะไรอ่ะไม่ใช่สีเขียวใช่ไหม ทุกคนไปทุกคนไปทุกคนไป น่ากลัว ลูกชิ้นทอด
ล้างแค้นแก ล้างแค้นแก
ฉันจัดการแก ให้ไปเหลือจ้า เฮ้ยยังรักเอซ่าใช่ไหม หลุดชิ้นทอด ตบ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 ลูกชิ้นทอดมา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 
ทอด
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงลูกชิ้นโดนทอดนี่ มีไส้กรอกแดงข้างอยู่ข้างบนมันลูกชิ้นแดงๆอ่ะน่ากินดีนะ แต่มันเปิดฉันต้องเปิดดิเฮ้ยใครมันจะมารับแอปฉันชัดชัดฉันไม่สามารถตบตุ่มกระโดดได้หยุดหยุดรับแอปฉัน
บ้าไป
เฮ้ยหยุดทุกคนหยุด เฮ้ยมัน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 จะตกเฮ้ยช่องตังซี่อะไรนะช่องตังซี่ เฮ้ยเฮ้ย ดังตกเป็ดตบใช่ไหมเลยอ่ะ ดังตกเป็ดที่แบบฟอร์มไม่เนียน เอา เออมันตก เฮ้ยเฮ้ยมันตรงนี้ได้อะ What the hell ลูกชิ้นทอด แค่ลูกชิ้นทอด มาแล้วลูกชิ้นมาแล้วไอ้ลูกชิ้น
ไหลมาแล้วไอ้ชิ้นทอด
แกเป็นแค่ลูกชิ้นทอดธรรมดา น่ากลัว ตายอยู่ข้างบนด่านสีอะไร
ด้านสีฟ้าด้านสีฟ้า
โอเคช่วยฉันบอกเลยว่าลูกชิ้นมันลงไปยังเฮ้ยอย่าแอดอย่า
เอ้า ตก
อือจบ
มีหัวตก
โอ้อย่ามารับแอดชัดมันบังที่กระโดดฉันกำลังแบบมันดิ เฮ้ยโทษอย่ามานะนะคะ คุณผู้ชม ลูกชิ้น มันเหมือนเออปลาอะไรสักอย่างนึงแต่มันเหมือนลูกชิ้นทอดมากกว่ามันเป็นน่องๆเหมือนที่บอก หาทีโดนลูกชิ้น ไปเลย มันเจอกูแล้ว ลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นมันเป็นเลย มาไหม ไม่มาไม่มาชิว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  ลูกชิ้นมันเป็นไหม น่ากลัวน่ากลัว ลูกชิ้น ไอ้ลูกชิ้นทอด เดี๋ยวลูกชิ้นลูกชิ้นทอด นี่ไปหาศพแรก ทุบ กิโลปะหนึ่ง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  มันสามร้อยเก้าเก้ารูบัก เราซื้อไม่ไหวหรอก
ช่วยอะไรทำไม
นี่เราก็ไม่ขึ้นทางมือตบสิเนาะนาย
มาแล้ว
เออขึ้นเร็วมาก แถมไม่มีหน้าโลสมัครให้ขึ้นเลย ไม่ใช่เซฟดิ คุณลูกชิ้นทอดอยู่ไหน มันกระโดดไป ใช่ มีไส้กรอกแดง ลูกชิ้นทอด ตัวมันคือลูกชิ้น ตัวมันก็คือลูกชิ้นส่วนหัวเนี่ยมันก็คือที่ระเบิด ลูกชิ้นปาระเบิด มันเป็นตัวลูกชิ้นก็ หยิบมันระเบิดอยู่แล้วก็ปาระเบิดออกไป ลูกชิ้นปาระเบิด มันจะชอบปาระเบิดใส่คนอื่น แบบไม่ได้รับอนุญาต ลูกชิ้นมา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 
อยากไปถึงลูกชิ้นแดงจัง
ลูกชิ้นอะ ฉันจะไปหาลูกชิ้นแดง ความฝันของเราคือไปหาลูกชิ้นแดง เกิดคือลูกชิ้นแดงอะ
ที่สองเหรอ
กลัว กลัว กลัวลูกชิ้นแดง ลูกชิ้นแดงลูกชิ้น ลูกชิ้น โอ้เสียงไม่ผูกหักหน่อยนะทุกคนนะ ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอดมันนิ่งอยู่อะมันไม่ขยับไปไหนเลย
มันไม่ขยับไปไหนแต่ฉันก็จะถึงลูกชิ้นแดงแล้ว
เออลูกชิ้นทอด
ไม่ไม่หรอก
ลูกชิ้น มันตามมาถึงเขตของพื้นที่ลูกชิ้นแดงเหรอเพราะแบบมันพอแถวนี้มันไม่มีคนแล้วมันมีคน save อยู่ลูกชิ้นเนี่ยมันก็จะหยุดนิ่งเนี่ย ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
กินไปเร็วเฮ้ย
อ่ะ ย่าตาอยู่ไหน อ๋ออยู่
เอาไหนไหนไหน
ไปกัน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 
ไป
ไปไปไปเนี่ย
ไหนไปก่อนเลยไหนไปก่อนไหม
ไปก่อนไปก่อน
เย่ไปก่อนนี่ไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยไปก่อน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ช่วยด้วย
เฮ้ยนายมันดาวไปแล้ว
เอ้ย กินบ้าเอ้ย ต่อไปมันบัง มาลุมไปดูเอ้ยลูกชิ้น ว่าลูกชิ้นทอด มาช่วยกันจัดการไอ้ลูกชิ้นทอดดีกว่า อืม
ลูกชิ้นแดง
เพลงมันมากแต่แบบลูกชิ้นทอดอ่ะ
ไอ้ลูกชิ้นทอดมันดังจัง
มันเป็นแบบสุดน่ากินนะ แบบแบบลูกชิ้นทอด
ครับลูกชิ้นทอดน่ากิน
เออ กินไปเลยเอออีลูกชิ้นทอด เจเจไปก่อนเลย เออเจไป เจไปแล้วจ้ะที่ไปเลย
ให้ไปก่อน
ไป เลย รอ รอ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  ไปเลย ไปเลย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 ไปไปเลยไปเลย ไปเลยไปไปไปเลยไปเลยนี่ไปเลยไปเลยนี่เอ้ยยังไงไปเลย เฮ้ยอย่าตามฉันมา ลืมตก โอเค เป็นวันมากเลย ลูกชิ้นบ้าระเบิดบ้า
ลูกชิ้นทอด เฮ้ย เอาลูกชิ้นทอดมา
เฮ้ยไม่นะ ฉันรับเอส โอเค เฮ้ยมันมันไม่บังปุ่มกระโดดดีเลย มันไม่ได้บังปุ่มกระโดดเรา ทีนี้เขาแอดเราไม่ได้แล้วเขาแอดไปแล้วนะ มันก็จะไม่บังปุ่มกระโดดเราในการเป็นอบีลูกชิ้นปลาระเบิด เป็นแบบลูกชิ้นมีขา มีแขนมีตากำลังถือระเบิดแล้วก็ปลา ลูกชิ้นมีชีวิตแบบนี้ไงแต่ไอตัวเนี่ยแขนกับขามันหายไปหรือปากมันก็กว้างขึ้น กว้างกว้าง
ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอดมา
โอ้ยลูกชิ้น เฮ้ยเฮ้ยฮึบสกระดาษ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 เช็ดกระดูดเช็ดตูดเช็ดตูด ลุกมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไร ลูกฟองใช่ไหมมีคนอ้าวมันตกกันดิ โอ้ต้องหนีจาก เอฟ ซี แล้วก็ แล้วก็ลูกชิ้น
ลูกชิ้นทอดมาใกล้
เฮ้ย กลัวตกกลัวตกกลัวตก
ๆเจอนายด้วย
ไม่เห็นฉันไหม กำลังไป เราไปเราเราข้างไปเลย เราอ้อมไปเลย อ่าลูกชิ้นมันไปไหนอ่ะเอามันหยุด มา หันมาทำไมอ่ะ มันหันมาทำไง ว้าว เฮ้ยอย่ามาตบฉันดิ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนไปนะบ๊ายบายบ๊ายบาย